สวัสดีค่ะ พบกับทันข่าวในช่วงเวลา สิบห้า นาฬิกานะคะ คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคเอดส์เตรียมของงบประมาณเพิ่มปีละ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท เพื่อเป็นการยุติปัญหาโรคเอดส์ให้ได้ภายใน สิบหก ปีตามเป้าหมายขององค์การอนามัยโลก นายยงยุทธยุทธวงศ์รองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอดส์ว่าที่ประชุมเห็นชอบที่จะเดินหน้าตามเป้าหมายขององค์การสหประชาชาติที่จะร่วมกันยุติปัญหาโรคเอดส์ให้ได้ภายใน สิบหก ปี หรือในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเตรียมของงบประมาณเพิ่มอีกปีละ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทในการดูแลค้นหาและนำตัวผู้ติดเชื้อเข้าสู่กระบวนการรักษาโดยเน้นที่กลุ่มเสี่ยงซึ่งประกอบไปด้วยกลุ่มชายรักชายพนักงานบริการและผู้ใช้ยาเสพติดชนิดเข็มฉีดให้ครอบคลุมร้อยละเก้าสิบโดยนายแพทย์รัชตะรัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวถึงแนวทางการรักษาด้วยยาต้านไวรัส เอช ไอ วี ในผู้ติดเชื้อที่มีเม็ดเลือดขาว ซี ดี สี่ ทุกระดับโดยหากตรวจพบสามารถให้ยาต้านไวรัสได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตามสิทธิ์หลักประกันสุขภาพพร้อมให้วินิจฉัยการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกโดยเฉพาะในเด็กทารกแรกเกิดให้เร็วขึ้นเมื่อเด็กมีอายุ สอง เดือนเพราะหากให้ยาต้านไวรัสแต่เนิ่นๆจะสามารถลดการติดเชื้อได้ถึงร้อยละเก้าสิบหกสำหรับสถานการณ์โรคเอดส์ในไทยในปีนี้มีผู้ติดเชื้อสะสมกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสน คน มีชีวิตอยู่กว่า สี่แสน คน และมีผู้ติดเชื้อรายใหม่กว่า เจ็ดพันห้าร้อย คน กรมการแพทย์ทหารบกได้ประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาความร่วมมือการตอบโต้ภัยพิบัติระหว่างไทยเมียนมาที่จังหวัดกาญจนบุรี พลตรีชุมพลเปี่ยมสมบูรณ์รองเจ้ากรมแพทย์ทหารบกเป็นประธานการเปิดโครงการประชุมสัมมนาเชิงปฏิบัติการพัฒนาความร่วมมือการตอบโต้ภัยพิบัติระหว่างไทยเมียนมาที่จังหวัดกาญจนบุรีเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการแพทย์ของไทยและเมียนมาพร้อมทั้งเป็นการเสริมสร้างความรู้ด้านการแพทย์ในการที่จะนำไปใช้หากเกิดสถานการณ์จริงเช่นตึกถล่มดินโคลนถล่ม